สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนกในกรงนกธรรมชาติ กินมิลเล็ตนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ นี่ บินลงมากินมิลเล็ตที่ปลูกเอาไว้นะคะ ไม่มีโอกาสได้โตกันเลยทีเดียว ตัวนี้รุ่นลูกกับรุ่นพ่อนะคะ อันนี้รุ่นลูก ชื่อน้องชูก้านะคะ ตัวนี้จะไม่กลัวคนเพราะว่าตักเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกป้อนนะคะ ชูก้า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  ไม่ยอมมาเลย กินมิลเล็ต อันนี้เป็นมิลเล็ตที่ปลูกเอาไว้นะคะ ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นเมล็ดแก่เนาะ เพราะว่าออกมาปุ๊บกินปั๊บ นี่สองตัวนี้นะคะ ตอนนี้ตักมีลูกนกนะคะแปดตัวเนาะกำลังจะลงรังนะคะ แม่เขากำลังป้อนอยู่กำลังโต จะเปิดขายห้าตัวนะคะ ใครสนใจก็มาจองไว้ได้นะคะ แต่ต้องมารับเองเนาะ เพราะว่าตักไม่รู้จะส่งให้ยังไงกลัวนกตายด้วยนะคะ จะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองห้าตัว แล้วก็สีขาวเทาหนึ่งตัว สี เอ่อ แบบเนี้ย สีดำน้ำเงินเนี่ยหนึ่งตัวนะคะ เปิดขายห้าตัวจะเก็บเอาไว้เองสามตัวนะ นี่นะคะ น่ารัก กำลังกินเชียว เหมือนไก่เลยเนาะ ไม่บิน <laughs> เป็นธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ กรงธรรมชาติเราเห็นเขาอยู่กว้างๆแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเราไม่บาปที่กักขังเนาะ เรารู้สึกว่าเออเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ สวนมะเขือในกรงนก อันนี้พวงแสดนะคะ ออกดอกแล้ว กำลังจะไต่ซุ้มแล้วด้วยนะคะ ดีมากๆเลย ต้นละแปดสิบบาท ปลูกไม่นานนะคะ ปลูกได้หนึ่งเดือนเนี่ยกำลังจะไต่แล้ว อีกเกาะอะไรอยู่ตรงนั้น อ่า พาชมกรงนกนะคะ ลูกนกร้องเจี๊ยวจ้าวมากเลยนะคะ ได้หลายตัวเลยนะคะ รอบนี้ แล้วก็อันนี้คือนกอีกตัวหนึ่งกำลังวางไข่นะคะ ได้สามฟองแล้ว ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาบังแดดให้เพิ่ม ส่วนตัวนี้ก็ชอบหลบๆซ่อนๆอยู่ตรงนี้ไม่รู้มีอะไร ตัวนี้นะคะ เข้ามาอยู่แต่ตรงเนี้ย ไปแอบไข่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อ่า ตัวนั้นนะคะ แม่นกนะคะกำลังป้อนลูกอยู่ตรงกรงโน้น อันนี้ ตัวนี้กำลังฟัก ส่วนรังโน้นนะคะ ฟักแล้ว ลูกนกใกล้จะลงรังแล้วล่ะ ลูกนกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันแล้วนะคะ ส่วนรังโน้น ลูกนกดกมากเลย มีหกตัวนะคะ อยู่ในรังเนาะ ใครสนใจก็จับจองกันมาได้นะคะ แต่ต้องมารับเองนะคะ ที่จังหวัดสกลนครค่ะ อำเภอพังโคนนะคะ อันนี้ต้นไม้ในกรงนกนะคะ กำลังโตเลย